สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะก็จะมารีวิวสายชาร์จนะครับจากแบรนด์ Aukey นะครับที่มีชื่อว่า Aukey CB CD21 ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่ผมซื้อมาใช้งานเองนะครับ แล้วก็ผมเคยซื้อมาใช้งานแล้ว แต่ว่าคือผมเผลอไปเหยียบนะครับสายชาร์จ แล้วก็สายชาร์จมันหัวมันหักนะครับ ก็เลยได้ซื้อมาใหม่นะครับแบรนด์ Aukey เนี่ยก็เป็นแบรนด์จากทางเยอรมันนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะพรีเมียมพอสมควรนะครับ ใครที่อยู่ในวงการของสมาร์ทโฟนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วงการของ tech เนี่ยก็น่าจะรู้ว่าสายชาร์จแบรนด์นี้เนี่ยครับก็เป็นแบรนด์ที่ราคาสมเหตุสมผลกับคุณภาพนะครับด้วยจากที่แบรนด์เยอรมันด้วยเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่หาค่อนข้างยากนะครับ คือผมหาใน Shopee เนี่ยนะครับพิมพ์ไปแบบ Aukey 100 วัตต์อะไรเงี้ยก็มักจะเป็นตัวที่ชาร์จ 100 วัตต์จริง แต่ว่าการถ่ายโอนข้อมูลเนี่ยมันก็อยู่ที่ 480 เมกนะครับ ก็คือเหมือนสายชาร์จ iPhone รุ่นสมัย Lightning นะฮะ แต่ว่าเจ้าตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับเป็นตัวชาร์จแบบ 100 วัตต์ แล้วก็สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้ 10 กิกะบิต per sec นะครับ ก็คือ 10 กิกต่อวินาที ก็คือเป็นมาตรฐานนะครับของพอร์ตชาร์จของทาง iPhone เนาะ อย่าง iPhone ที่เรารู้กันดีเนาะ iPhone รุ่น 15 Pro 15 Pro Max จนไปถึง 16 Pro 16 Pro Max เนี่ยนะครับพอร์ตชาร์จเนี่ยจะเป็นพอร์ตชาร์จแบบ Thunderbolt นะครับ ก็คือรองรับการถ่ายโอนข้อมูลที่ 10 gig per sec นะครับ แต่ว่าในส่วนของ iPhone 15 ธรรมดา หรือว่า iPhone 16 ธรรมดาเนี่ยจะไม่ได้เป็นพอร์ตชาร์จ Thunderbolt นะครับ จะเป็นพอร์ตชาร์จ Type C ปกติเป็นมาตรฐาน USB-C 2 นะครับ ซึ่งก็จะรองรับการถ่ายโอนข้อมูลอยู่ที่ 480 เมก per sec นะครับ ซึ่งโดยปกติสายชาร์จทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ หรือแบรนด์ Aukey เองเนี่ยนะครับ ก็มีสายชาร์จที่รองรับ 480 เมกค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ก็คือเรียกง่ายว่าสายชาร์จธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็จะรองรับอยู่ที่มาตรฐานความเร็วเท่านี้อยู่แล้ว ต้องแยกก่อนว่าในเรื่องของการถ่ายโอนข้อมูลกับเรื่องของการชาร์จเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ หลายท่านยังสับสนอยู่ว่าเฮ้ยเราซื้อสายชาร์จ100 วัตต์มาเนี่ยมันต้องถ่ายโอนข้อมูลเร็วแน่ๆเลยจริง ๆ ไม่ใช่นะครับ การถ่ายโอนข้อมูลเร็วกับการชาร์จไฟเร็วเนี่ยมันแยกกันนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่ามีสายชาร์จหลายๆแบรนด์นะครับที่รองรับการชาร์จ 100 วัตต์รองรับการชาร์จ 60 วัตต์ แต่ถ่ายโอนข้อมูลช้า 480 เมกอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าต่ำกว่านั้นหรือว่าสูงกว่านั้นนิดหน่อยเนี่ยนะครับ แล้วบางคนนะซื้อสายชาร์จพวกนั้นมาแล้วคิดว่าจะถ่ายโอนข้อมูลเร็ว แต่พอไปถ่ายโอนข้อมูลจริง ก็บอกว่ามันถ่ายโอนข้อมูลไม่เร็ว แล้วก็ไปว่าร้านค้าหลอกขายแล้วไปให้คะแนนร้านค้าน้อยอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมอยากจะชี้แจงตรงนี้ก่อนนะครับว่าคุณจะต้องอ่านรายละเอียดดีๆก่อนซื้อสินค้า ไม่ใช่ว่าซื้อสายชาร์จที่รองรับการชาร์จที่สูง แล้วจะคิดว่ามันจะถ่ายข้อมูลได้เร็วนะครับ ไม่ใช่นะครับ ต้องดูทั้งเรื่องของการถ่ายข้อมูล ต้องดูทั้งเรื่องของการชาร์จซึ่งตัวนี้ที่ผมสั่งมาเนี่ยก็จะเป็น Aukey CBCD 21นะครับซึ่งตัวนี้รองรับการชาร์จอยู่ที่ 100 วัตต์ และก็รองรับการถ่ายโอนข้อมูลอยู่ที่ 10 gig per sec นะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าสินค้านะครับนี่หน้าสินค้าเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีเขียนบอกเห็นไหมว่า 10 gig per sec ตรงนี้นะครับแล้วก็รองรับการส่งข้อมูลวิดีโอที่ 4K ด้วยนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยเป็นไนลอนด้วยนะครับยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรงพอสมควรนะครับขนาดสายก็ค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรนะครับนี่แล้วก็รองรับการชาร์จอยู่ที่ 100 วัตต์นะครับผมแล้วก็ข้างในตัวสายเนี่ยก็จะมี 5AE marker chip นะครับก็จะเป็นชิปที่เอาไว้ควบคุมเรื่องของการถ่ายข้อมูลแล้วก็ควบคุมเรื่องของการปล่อยกระแสไฟนะครับดังนั้นเนี่ยคุณใช้สายชาร์จเนี่ยคือคุณมั่นใจได้เลยว่าเวลาคุณชาร์จมือถือไปเนี่ยกระแสไฟที่เข้าไปเนี่ยเป็นกระแสไฟคุณภาพแล้วก็เสถียรแน่นอนแล้วก็รับประกัน 2 ปีเต็มด้วยนะครับสำหรับแบรนด์ Aukey ตัวนี้ด้านหลังเนี่ยก็มีบอกว่าสามารถใช้กับหัวชาร์จที่แบบว่า 60 วัตต์ขึ้นไปได้นะครับแล้วก็มีตัวนี้จะเป็นชิปแบบแกนนะครับก็คือเป็นชิปที่ควบคุมเรื่องของการจ่ายไฟนั่นแหละนะครับแล้วก็ได้รางวัลการันตีอะไรต่างๆนานามาอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวทางแบรนด์เขานะครับเดี๋ยวทีนี้จะไปดูทางตัวสินค้าเขาดีกว่านะครับคือผมบอกเลยว่าใครที่กำลังหาสายชาร์จ iPhone นะครับที่โอเคคุณมีงบหน่อยสักประมาณ 600-700 เนี่ยนะครับเราต้องการสายชาร์จคุณภาพดีให้เหมาะสมกับราคาโทรศัพท์คุณเนี่ยนะครับแบรนด์ Aukey นี่เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะเป็นแบรนด์พรีเมียมสำหรับผมแล้วกันแล้วก็ไม่ใช่ว่าแค่คนใช้ iPhone เท่านั้นนะไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้ Android หรือใช้ MacBook หรือใช้แล็ปท็อปต้องการ Type C ถ่ายโอนข้อมูลเร็วๆต้องการ Type C ในการใช้ในการภาคจ่ายไฟเนี่ยเพราะว่าโน้ตบุ๊กสมัยใหม่ทุกวันนี้เนี่ยก็ใช้ Type C ในการเป็น power adapter แล้วนะครับก็แบรนด์ Aukey เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมแนะนำมากๆนะครับจริงๆมันอ่านได้หลายคำมากนะบางคนก็บอก Aukey บางคนก็อ่านว่า Aukey อะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับผมก็จะเรียกอย่างนี้แล้วกันเพราะว่ามันถนัดไปแล้วนี่สายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเคยรีวิวลงช่องไปหรือยังนะนี่จะเป็นประมาณนี้นี่ก็จะสลัก Aukey ไว้นะครับแล้วคุณดูความหนาของสายนะฮะความหนาของสายนี่คือแบบว่าหนามากเลยนะก็คือเอากรรไกรตัดนี่ถ้ากรรไกรไม่คมจริงก็ไม่ขาดนะความหนาขนาดนี้คือผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วก็เรื่องของการนำความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะครับคือผมใช้งานมาเนี่ยคือตัวนี้เป็นตัวที่ผมรักมากๆนะครับแล้วก็แบบแอบรู้สึกเสียใจมากตอนที่รู้ว่าเหยียบมันแล้วมันพังนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องของความยาวสายว่าเขาให้มายาวขนาดไหนนะความยาวสายนะครับก็ความยาวประมาณเมตรกว่าๆได้นะครับคือยาวมากแล้วก็สิ่งที่แถมมาในกล่องนะครับนอกจากตัวสายแล้วนะครับนี่อันนี้คือชูโรมานะครับก็คือเขาจะมีในส่วนของตัวเก็บสายที่เป็นหนังมาให้นะครับแบบนี้ นะสลักคำว่า Aukey ไงพรีเมียมไหม นะครับโคตรพรีเมียมอะ นี่แบบนี้นะครับซึ่งคุณก็สามารถเอาไปสอดได้นะครับนี่แบบนี้ สอดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับเอาไว้เวลาแบบสมมติว่าคุณเก็บสายอย่างเงี้ยนะครับนี่แล้วคุณก็สแปบมันนะครับนี่ครับแบบนี้ก็ได้นะครับเอาไว้เก็บสายสำหรับคนที่ ชอบในการม้วนสายเก็บสายเองอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยคือผมใส่ไปงั้นแหละนะครับ ก็ไม่ได้เก็บอะไร แต่ว่าก็มีประโยชน์มากนะครับ แล้วเขาก็แถมมาให้ในกล่อง ส่วนในเรื่องของการชาร์จเนี่ยจากประสบการณ์การใช้งานของผมมาเนี่ยผมใช้สายนี้มาประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นสายที่ดีไม่เคยงองแง แล้วก็ความร้อนเรื่องของตัวเครื่องอะไรเงี้ยก็คือปลอดภัยนะครับ คือแบรนด์ Aukey เนี่ยเรารู้มือกันอยู่แล้วว่าเขาเป็นแบรนด์ชั้นนำอยู่แล้วนะครับ เรื่องของคุณภาพเนี่ยคือเราไว้ใจได้แน่นอน ทีนี้ก็จะมีเรื่องแค่ว่าเรื่องของราคานะครับ ก็บางช่วงนะครับ บางช่วงก็ 455 บางช่วงก็ 500 อะไรประมาณนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อในแอปส้มเนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยแพงว่ะสายชาร์จแค่นี้ราคา 400 กว่าบาท แต่ผมอยากให้คุณนึกถึงเรื่องของความปลอดภัย ผมอยากให้คุณนึกถึงเรื่องของการถ่ายโอนข้อมูลที่ 10 gig per sec สายชาร์จที่ถ่ายโอนข้อมูลได้ 10 กิกต่อวินาทีคุณคิดว่าราคา 400 นี่แพงไหมครับสำหรับผมเนี่ยก็คือราคาไม่แพงเลยแล้วสายชาร์จอะถ้าเกิดว่าคุณซื้อมาแล้วคุณใช้มันถนอมนะครับไม่ได้แบบว่ากระชากมันหรือไม่ได้เอามันไปใช้สมบุกสมบันมากเนี่ยสายชาร์จเนี่ยมันแทบจะอยู่ได้นานกว่าชีวิตคนอีกนะครับอันนี้คือพูดแบบตรงๆเลยนะเพราะว่าหลายคนนะครับก็อาจจะเอือมในเรื่องของสายชาร์จ iPhone ที่เมื่อก่อนมันแบบหัวหักง่ายเป็นสายชาร์จที่ไม่ได้เป็นสายถักใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณซื้ออย่างเงี้ยนะครับเป็นสายถักแบบเนี้ยผมบอกเลยว่ามันยืดอายุการใช้งานโทรศัพท์คุณได้ดีมากๆนะครับรวมไปถึงว่าไอ้ตัวนี้มันก็สามารถชาร์จได้ทั้ง iPad สามารถชาร์จได้ทั้ง MacBook แล้วก็สามารถชาร์จได้ทั้ง iPhone ใครที่มี device หลายๆ device ที่ใช้ Type C ในการชาร์จเนี่ยนะครับตัวนี้สายเดียวเอาอยู่ไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับพกไปสายเดียวก็ชาร์จได้หมดเลยนะครับเพราะว่ารองรับการชาร์จสูงสุดถึง 100 วัตต์ชาร์จ MacBook ก็ได้ชาร์จ iPad ก็ได้นะครับหรือจะไปชาร์จแล็ปท็อปหรือต่างๆนานาบนโลกนี้ที่มันเป็น Type C ชาร์จได้หมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยราคา 455 บาทกับคุณภาพที่เขาให้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าราคาเนี้ยไม่แพงเลยกับการที่คุณจะต้องมาเปลี่ยนสายชาร์จทุกปีไปซื้อสายชาร์จตามตลาดนัดชาร์จก็แบบทำให้เครื่องสุขภาพแบตลดลงเร็วทำให้เครื่องร้อนทำให้เครื่องมีโอกาสเสี่ยงพังได้ทำให้มีโอกาสไฟลัดวงจรหรือเกิดไฟไหม้ได้เนี่ยนะครับผมว่าราคา 455 บาทเนี่ยนะฮะน่าคุ้มที่จะซื้อแล้วก็ลงทุนมากๆนะครับแล้วก็แบบผมซื้อให้เพื่อนเนี่ยเยอะแล้วนะครับสำหรับอันนี้นะเวลาแบบของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ยเวลาเราเห็นเพื่อนเราใช้เนี่ยเราก็รู้สึกอุ่นใจแล้วก็รู้สึกปลอดภัยด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวสายชาร์จนะครับจากทาง Aukey นะครับก็ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอให้นะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอได้นะครับไปสั่งซื้อกันเนาะแล้วก็คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์เช่นเคยรีวิวจากการใช้งานจริงๆนะของผมเองนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับหากใครชอบคลิปอะไรอย่างนี้ครับฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็หากผมพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้นะครับก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครเคยใช้นะครับแบรนด์ Aukey หรือว่ามีแบรนด์ไหนแบบอยากจะแนะนำนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะครับตอนนี้ผมก็มาทำ TikTok ด้วยแล้วก็มีทั้ง YouTube มีอะไรเงี้ยก็จะลงคลิปให้ถี่มากขึ้นนะครับใน TikTok เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของไลฟ์สไตล์คลิปเกี่ยวกับผมมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรยังไงนะครับใครอยากจะฟังมุมมืออื่นนอกจากการรีวิวนะครับก็สามารถไปเจอกันได้ที่ TikTok นะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมเสมอมานะครับเอาไว้จนกว่าเจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ